สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอแมนด้าเผยความรู้สึกครั้งแรกหลังชวดมงทำดีที่สุดแล้วอแมนด้าชาลิสาออฟดัมสาวงามจากประเทศไทยทำได้ดีที่สุดคือเข้ารอบ10คนสุดท้ายพลาดมงไปอย่างน่าเสียดายโดยเธอเปิดใจภายหลังการประกวดผ่าน IG ว่าค่ำคืนที่มีความหมายได้จบลงไปแล้วฉันมีความสุขและความสนุกสนานความรู้สึกที่ได้เดินบนเวทีนั้นมันบรรยายไม่ถูกและฉันทำได้ดีที่สุดอย่างที่ฉันได้บอกไว้แล้วขอบคุณทุกๆคนที่เชื่อในตัวฉันฉันรู้สึกเปี่ยมล้นไปด้วยความรักและแรงสนับสนุนฉันหวังว่าฉันได้ทำให้พวกคุณภูมิใจฉันรอไม่ไหวแล้วสำหรับบทต่อไปของชีวิตฉันกำลังกลับบ้านเจอกันเร็วๆนี้ประเทศไทยจะจดจำเวลานี้ตลอดไปเวลาที่คนไทยส่งพลังมาให้ด้ารักมากที่สุดขอบคุณและจะกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ